โอ
สามหมอมือห้นึ่งนะ
เป็นความหูเลยเฮ้ย กินน้ำเมดหมอได้แล้วก็อาบหมอน่ะเนาะ
มันจะมีแห้ง
สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่สองสาวบรรดอกไม้นะท่านผู้ชมท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับสองสาวบรรดอกไม้คือเก่ามื้อนี้ท่านผู้ชมสิพาไปเบิ่งอันนั้น ข่าวดีเนาะทุกคนข่าวดีสำหรับหมู่คู่เฮาเนาะที่ว่าได้ลูกคนที่สองแล้วอันน่ะคนที่สองลูกของนางแว่นนะ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ ผู้ชายทุกคนก็ถือแบบเป็นหลานหรือว่าเป็นลูกของผู้ใดเนาะเพราะว่าเป็นหมู่เฮาทุกคนเลยสิพาไปเบิ่งเนาะเพิ่นกำลังอยู่ไฟแต่ว่าดาอยู่ไฟอันฮ้อนได้เนาะ อยู่ไฟฮ้อนท่านผู้ชมสิพาไปเบิ่งเลยป่ะดาทุกคน
เบิ่งลูกเสี่ยว
เออ ลูกผู้ชายไปเบิ่งว่าสิหล่อสิดังคมสิหล่อส่ำใดทุกคน อาด้านี่แหละเฮือนใกล้ๆนี่ทุกคนเบิ่งสิถ่ายให้เบิ่ง นี่เฮือนที่ว่าเฮาสิไปเดทางหน้านะทุกคน เขาอยู่ไฟตารางแล้วว่าดา
น้องแล้วบ่ ใช่น้องนั่น
ทางใดทางเขานะ บ่ทางเขาทางไหนทุกคน ทักทายสบายดี แม่ลูกอ่อน <laughs>
อโลเพชร
แม่ลูกอ่อนอาย เด้อเบิ่งคนหน่อย ดังคือไปก็ดังคือแม่มันเด้อ
ใครก็แม่
บ่ ข้าวได้อเฮ้ยลูกมัน เนาะ ก็ดีแล้วแม่นเอ้ยได้ลูกยามหนาว อยู่ไผเนาะ มึงกะไว้เลยเนาะ บ่มึง
มันเห็ดเป็นเว้ย
เออ
ตามมาหนึ่งวะ
มันแหนะไว้เลย มื้อละจักหมอแว่นน้ำนี่ สาม อีตายมื้อละจักหมอวะอีตายกินหลายๆได้น้ำมื้อนี้นะมันกินได้หลายๆเนาะอีตายตะกี้เด้ มื้อละสามหมอ อืม
กูยังสิกิน
นางนอนกิน อยู่ไผทุกคน ไผแห้งอยู่ติแว่น คือบ่มีหยังเลย ข่อยโพดจนเอาแห้งๆจนไหม้ดาก <laughs> เนาะ เนาะ อืม ถ่ายแล้วนี่ แม่ลูกอ่อน จักปีแล้ววะ มึงซาวเท่าใด อาลีบ่ เพราะมึงหน่อยกว่ากูเนาะ มึงเกิดปีสองพันบ่ เก้าเก้า เออ ซาวสองซ้ำกู ลูกสองแล้วมันอีดายังบ่ได้ผัว <laughs> เสียใจด้วยนะดา โอ้ยตากะบาบ เขาได้อัน ลูกสองแล้วเพิ่นยังบ่ได้อันผัวอยู่เออได้ไผมันค่ะสบายนะซุมื้อนี้ บ่อยู่ไผก็สะดวกสบายเนาะแม่นหยังเราก็รู้จักหมดแหละ
อืม
เกียมไว้หมด เตียงเติงบักสุยมันผัวมัน
เออกูเตะมือ
<laughs> แม่ลุงอ่อนสิเตะ ม่านเก้าเดือนเนาะเผื่อสิได้อู้ทรมาน
เจ้าสิมาเลยจนบ่เห็นหนังสือเฮือนจนเพิ่นมาพี่แล้ว
อืม ปลาหล่ำไปใส่บ่
มาบ่
แว่นปลาหล่ำไปใส่
บ่
นอกใส่นอกพุ
ไปเมื่อเลยเห็นบ่คนน้อยไปเบิ่งบ่ คนน้อยคนนี้
น้ำยังใส่นี่
นั่นนั่นนั่น น้ำเย็นเลย น้ำตัวเก่า นี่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 เบิ่งในคนน้อยนะ โอ้คนน้อยจะบ่ได้ไปเรียนนี่นะ แม่น้ำน้ำแล้วแม่นี่แม่
อาบอยู่บ่
อาบ
ก็ได้ว่าเสร็จเอา
ยังหนุ่มใส่
เขาให้อาบบ่ เออแนวมัน
นี่นี่นี่
อาบน้ำแม่
คนน้อยนี่นะคนน้อยนี่
บ่มึงอาบให้มันบ่ มึงอาบให้ กินนมมึง คนนั้นผู้ที่หนึ่งน่ะกินนมมึงบ่ เออดีแหละกินนมแม่ ปั๊มให้กิน กูก็สิกิน กินน้ำ
ใส่
รีแฟ
ตักน้ำก็ยังหมดเป็นแล้ว
เอาบ่เป็นขี้เหงื่อบ่เฮ้ย
โอ้ ยังก็พูดจะก่อนยังอันมันขาดแม่นี่
เออ
โอ้ยใจแม่นเสาเนาะ มึงกินจากหมอเลย
สาม
มือละสาม กินหน่อยแท้
ให้มันลองเอาลูกมึง
สิบ
ป้าขอสิบสิบถ้วย
เออ
ไป กลุ่มลงหนึ่งวะ เออ อืมอีแว่นน่ะก็ย่านย่านได้สู
ลายกินใหญ่
ครั้งหนึ่งในชีวิต ได้อะไรกูจะเห็นใจกูไหนเกิดได้
คนท่านใดพ่อบาท
กูสิมากินน้ำสอยมึงนี่ให้มันได้มือละหาบอกหาหมอ โอเคบอกให้มันได้มือละหาหมอ กินกับ เออนะ มันก็หอมเลยเนาะรีเพรีเพ มันเช้าเย็นก่อนเถอะเอ้ย
เป่าเอา เป่าเอา
หอมอะไรเฮ้ย เป็นโทรทัศน์ก็ได้
บ่ บ่เห็นบ่เฮ้ย บ่เห็น
เจอกับกินบ่น่ะ
เอามาเบิ่งในบ้านเขานะ
จีข่าวนั้น
ในซ้ายเบิ่งแน่
โอ้ย
ลูกไม่ใช่เงินนั่นจีบกันนะอะไรนะไปหาสิพันนี่
เออ
เอาแล้วผัดมีเงินเหรอมีอะไรคือเอาไปสองโล
จีเผื่อร้านเราอ่ะ ปั่นปั่นใหญ่เลย
ร้าน ร้านหรือปลูกกินเองแล้วแบบนี้ นี่คือน้ำตกใหญ่เคยกินเลย โอเค โอเคอยู่ มันก็บ่ได้รสชาติขม มันก็หอม มันบ่ได้ผ่าน
แต่ถ้าได้เขาเบิดเลยดินับนี่ไปอยู่ ไอ้ฮะมาถึงอ่างเขาแล้วเอียดอีก เออ สมเด็จ กินมาคนโต
คนแก่ แม่ คนแก่
ควง ไม่เขาดีใจแล้วมา
เป็นอะไรคือว่าคนแก่ เป็นอะไรคือว่าคนแก่
เอ้าคนแก่เนี่ยนี่
จักจักจักนาทีเลยปลูกออก
อาม่าเลยก็จะมา
อันนี้ได้เบิร์ดห้อง
เราถ้าเราจะมาเบิร์ด
ไปออก เออ
บ่บ่บ่
ถามกับบอบอบอคือได้เองนะคะ ถามเพื่อเป็นวิธีควบคุมกับบ่ได้ดอกบ่ได้ผัวจะเถอะ
ครับเราจักดอกเขาบอกหูเอง
ถามเป็นความหูซื่อๆแล้วมันไปปฏิบัติตัวจริงอีดา
จ่ายเข้าไป
หมูมาโลดหมูมา
กินอยู่
ให้คอยเด็กว่า เป็นไร
เดือนบ่บ่เดือนน้ำปูนี่ไปตีไปแต่
หนาว
ดีค่ะ ดีเลย
ดีหักบ่ได้ปานใด เพราะว่าเหือบ่ออก
เออ
ประกาศเลยเด้อ
คัน
ก็บ่ดีได้เนาะ
บ่ได้ดีไว้อยู่หักแต่ว่าเหือมันบ่ออกมันบ่มีแห้ง คันอยู่ให้น้ำห้อนเหือออก นี่ไม่น้ำหนาว เดี๋ยวมันได้อีกก่อน
ครับ
เหือมันบ่ได้ว่า เหือมันบ่ออก
เพื่อบ่ได้บอกก็คือสิว่า
ทรมาน
แห้งจ้ะ เหือออกมันไม่แห้งมันบ่เหาะ ของแนวมัน
เฮาปกติในห้อง
อยู่ อยู่ให้อยู่น้ำยา บ่จักบันได เพราะว่าเหือเฮา เขากินน้ำหอมมันบ่ออกเขาบอก
โอเคอยู่ได้นะไผ่ รสชาติดีเลย
แค่เดียว เลยเมื่อเลยยังไง
แต่เฮิงยังบ่หมด เออเหมือนกินน่ะนะ
ไหน
สามหมอหมดมือ ก็บ่ได้เล็กแหละ
คอยกินใจ เล่นได้บ่ได้ ปากโค้งลิ้นโค้ง แต่กินน้ำหอมบ่ได้อีก กินใจเย็นๆ
จูนจูนหาสิพันมาแรงจูน
ได้
ไปกินลาย
อาบน้ำหมอนี่บ่นี่ อาบน้ำหมอนี่หรืออาบเลย ยาหมอนี่บ่ หมอก่อนนะและ
เอามือหนึ่งอาบน้ำ
หมูไปแน่ได้กันเลย
หมอ
น้ำเลยกว่า
แล้วเปลี่ยนใบยังบอก
หืม
หมดแล้วก็อาบ
โอ้ยแต่กะอา
สามหมอมือหนึ่งนะ
เป็นของหูเลย กินน้ำหมดหมอได้แล้วก็อาบหมอน่ะเนาะ
มันจะมีแห้ง
เออ
เพราะว่ายังตัวนี้จะออกผักอยู่ให้ได้
อืม
เราก็ต้มกระโต
ฮ่าฮ่า
ถ้าอาบน้
มีว่ากินยากินต้ม
ำโต๊ะยังยัง
เอาเลย แล้วบา
มีเพ กูหันหายแล้วเจ้าก็ลองซิ หูรสชาติแล้ว
โอ้ยแล้วใครจะ
สังหูมีกับหมูพิมพ์แล้วก็แล้ว
หมูแล้ว
ถึงอยู่พอกระย่านมากันน้อย
นะเอาแต่ตัวหน่อยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวน้อยก็
สามห้าเลย
ตัวน้อยก็สองร้อยห้าสิบมีสามร้อย
สามห้านี่ สามจับเลย
ลงแล้วแบบ
จับไปแซมนี่แล้ว
โยเป็นบ้าขึ้นมาพันไปพันกี่
อย่าไปหาเรื่องไหน จุดลงไปพันมา
เอาขึ้นมาหาพันแล้วก็ลงพันมา
มา นี้
รีวิว
ของดัง
ก็ห้อง
ไอ้ปิ๊กได้จ้ะ
คอยไปพันกี่ทำบิดหาย
ยำอันนั้นนะเฮากับมันบ่แพ้